คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันจันทร์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นพรที่ดีนะครับเนี่ย สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่าน มีความมั่นคง นะครับ ต่อให้รอบๆตัวคุณจะดูยุ่งวุ่นวายแค่ไหน แต่ไพ่ก็อวยพรให้คุณมีความมั่นคงนะครับ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีใครมาคิดร้าย หรือมุ่งวะมุ่งร้ายคุณได้นะครับ หรือต่อให้มีก็ไม่มีใครสามารถระแคะระคายหรือทำให้คุณ มีปัญหาได้ นะ คุณจะยังมีสถานะที่มั่นคงปลอดภัยอยู่ตลอด นะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ อยู่รอดปลอดภัยแน่นอน ขณะเดียวกันก็จะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการ พูดเจรจา เอ่อให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้คนได้ดีมากๆนะครับ หรือถ้าตัวคุณเองมีปัญหา คุณก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งลักษณะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพศชายนะครับ อาจจะรูปร่างทุ้มๆหน่อย ผิวขาวๆนี่แหละ แต่ท่านใจดีนะครับ มีเมตตามากๆ ลองไปใกล้ชิดดูนะครับ ถ้าในชีวิตคุณมีคนลักษณะนี้ คุณน่าจะพึ่งพาอาศัยท่านได้ หรือถ้าได้ใกล้ชิดกับท่านสัปดาห์นี้ คุณน่าจะโชคดี หรือได้อะไรดีๆจากท่านเหล่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีนะฮะ